สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับน้องถุงส้มได้มีโอกาสไปที่ไอคอนสยาม ที่ให้บริการเมื่อวานนี้นะคะกิ๊บบอกได้เลยว่าลบภาพความทรงจำเดิมๆออกไปอย่างสิ้นเชิงนะคะใจค่ะว่ามันเป็นบุคลิกส่วนตัวนะคะ แต่ว่าด้วยความเป็น professional หรือว่าการที่มี service mind กับลูกค้านะคะ ก็ จุดนี้เนี่ยกิ๊บถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือให้ความใส่ใจแล้วก็ทำการจดรายละเอียดต่างๆ มีการทิ้งท้ายว่าคุณพี่หญิงสามารถที่จะเดินชมสินค้าในช็อปได้ก่อนเลยตามสบายเลยนะคะแล้วก็คือเราก็ได้ตัวกำไลกับแหวนมาทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า เดิมทีเนี่ยค่ะกิ๊บก็จะมีกำไลของทาง Hermes เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะคะ กล่องออกมาปุ๊บ ซองหนังนะคะโอ้แบบซองหนังถือว่าสวยมากๆ นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นตัวกำไล ความโค้งมนของตัว กำไลนะคะ มีความสอดรับกับข้อมือ แล้วก็ตัวนี้จะถือว่าเป็น silver ค่ะ กิ๊บจะลองใส่ให้ดูนะคะ ก็ใส่ง่ายๆเลย คือ ชอบในความแนบของเขา ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะบีบ บีบเข้าไปให้พอดีกับ ไซส์ข้อของเราได้อีกนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยกิ๊บถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าเป๊ะมากๆ เพราะอยากจะสังเกตเห็นนะคะ จะไม่เกิด gap เป็นแบบเออเนี่ยค่ะ แนบนี่ขนาดยังไม่ได้ทำการดัดหรือบีบใดๆทั้งนั้นนะคะค่ะด้วยไซส์นี้ก็จะเป็นแหวน เนื้อความเนียนของตัวเอ่อ finishing ต่างๆนะ สำหรับในเรื่องของราคานะคะ ตัวแหวนเนี่ยค่ะ ก็อยู่ประมาณที่หมื่นต้นๆนะคะ แล้วก็ตัวกำไลอยู่ที่ประมาณอยู่ สองหมื่น กว่าบาท ของตัวใบ certificate มาให้ทั้งสองชิ้น เขียนไว้ว่าเป็นสำหรับข้อมือนะแบบไหนนะคะ มีเพชรหรือเปล่าหรือว่ามีอองค์ประกอบเอก็จะทำการติ๊กให้เราเรียบร้อยนะคะ เพื่อทำการรับประกันตัวสินค้าให้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่ Hermes Icon สยามนะตัวใบเสร็จให้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะ พอที่จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเครื่องประดับนะคะต่อไปจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ หากไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่รับชม nanni มีอะไรนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย